ป๋าแป๊ะกระแซะเกม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับป๋าแป๊ะกระแซะเกมนะครับเสาร์นี้เราก็ได้ร่วมสนุกกันอีกแล้วนะครับฟุตบอลต่างประเทศเริ่มจะแข่งขันกัน บุนเดสลีกานะครับเริ่มแล้วครับวันเสาร์นี้ผมมีคู่ที่น่าสนใจอยากให้แฟนๆได้ติดตามชมกันครับเป็นคู่ของอัลฟบวกทีมอันดับ สิบห้า ฤดูกาลที่แล้วนะครับพบกับดอร์ทมุนด์นะครับแหมดอร์ทมุนด์นี้ก็ถือว่าเป็นสโมสรที่บาเยิร์นมิวนิกนี่เกรงขามอยู่สโมสรเดียวเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่งเปิดฤดูกาลมาด้วยถ้วยเยอรมันครับดอร์ทมุนด์นี่แหละครับสั่งสอนบาเยิร์นมิวนิกนี่ไปสี่ประตูต่อสองดอร์ทมุนด์ฤดูกาลนี้ก็ยังมีเลวันดอฟสกี้นะครับมาเป็นหัวหอกเหมือนเดิมไม่ได้ขายให้ใครส่วนเอาบวกนี่ครับก็มีนะครับเอ่อมิชาอิลอันดิสท็อปนี่เป็นกองหน้าทีมชาติตุรกีซึ่งก็คมใช้ได้เหมือนกันนะครับวันนี้เล่นในบ้านนะครับเล่นในบ้านฟอร์มดีมากผมว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์นี่การไปเป็นทีมเยือนนี่ จะเอาชนะ นะฮะทีมเจ้าบ้านยากมากนะครับเพราะยิ่งเปิดฤดูกาลด้วยใหม่ๆนี้นะครับยังไม่เข้าฝักเข้าฟอร์มนะครับผมให้ฟุตบอลคู่นี้เสมอกันที่ หนึ่งหนึ่งครับ
ป๋าแป๊ะกระแซะเกม